เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ2 ปีที่เหล่าสมาชิกวงกลองยาวหงทองจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักเรียนนักศึกษาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดและวิทยาลัยเทคนิควาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ได้กลับมารวมตัวเพื่อแสดงแบบเต็มวงอีกครั้ง แม้เป็นการแสดงเพื่อไลฟ์สดผ่านเพจ Facebook และช่องทีวีดาวเทียม โดยไม่ได้รับค่าจ้าง และต้องเปิดรับเงินบริจาคมาทำอาหารเลี้ยงนักแสดง และเป็นค่าใช้จ่ายในการว่าจ้างทีมงานช่างภาพมาไลฟ์สด แต่พวกเขาก็ทำอย่างเต็มที่ เพราะมีความหวังว่าหากมีคนที่ได้รับชมการแสดง ก็จะมีคนสนใจ ติดต่อว่าจ้างวงกลองยาวของพวกเขา และจะกลับมามีรายได้อีกครั้งในช่วงปลายปีนี้
วันนี้อาจจะมี เด็กน้อย บางคนครับอยู่ในวงของผมนี่แหละครับอาจจะมีพ่อกับแม่ครับ บ่จักสิไปเฮ็ดหยัง เพราะว่าเรื่องโควิดนำก็หาเงินยากหาเงินลำบากกับบ่ค่อยได้ส่งให้ลูกก็อาทิตย์ละ200 300สี่ก็มีไหมครับ คือคันเฮามีงานอยู่เป็นประจำประจำจังซี่คือมีงานคือธรรมดาของเฮาที่บ่มีโรคโควิดจังซี่ ก็มื้อหนึ่งจังซี่ไล่ก็ได้300ครับ
หลังฝึกซ้อมแล้วเสร็จสมาชิกในวงจะทำพิธีบูชาครูกลองยาว ก่อนที่จะเริ่มการแสดงในช่วงค่ำพวกเขาต้องการอนุรักษ์การแสดงพื้นบ้านอีสาน ทั้งการร้องกาบเซิ้งโบราณของศิลปินพื้นบ้าน จากนั้นการแสดงโชว์วงด้วยบรรยากาศสนุกสนานก็เริ่มต้นขึ้น นักดนตรีและนางรำนางฟ้อนอวดโฉมตามแบบฉบับนาฏศิลป์อีสาน
แต่ว่าตอนนี้ก็คือรอว่าทางจังหวัด จะอนุญาตให้เราทำการแสดงหรือไม่ ที่นี่ผลที่คาดและก็เตรียมรับมือ ถ้าสมมุติว่ามีโอกาสบุญหลาย ที่ได้เห็นภาพบรรยากาศในการแห่เพราะว่าแต่สิเป็นแห่งานอย่างกระซังที่เขาเจ้าผ่อนปลนผ่อนคลายลงมา จากที่ว่าให้ชุมนุมเกิน20เพิ่มมาเป็น50เพิ่มไปเป็น80เพิ่มไปเป็น100พวกผมก็มีความคาดหวังว่า วงหรือทุกๆวงกองยาวในเขตภาคอีสานก็ดี ที่ตอนนี้ทุกวงติด ในกรณีนี้ติดวิกฤต
แม้จะยังไม่มีความชัดเจนว่าวงกลองยาวจะกลับมารับงานช่วงปลายปีได้หรือไม่ แต่การไลฟ์สดการแสดงทำให้พวกเขามีผู้ติดตามหรือแฟนคลับเพิ่มมากขึ้น มีผู้รับรู้ถึงความยากลำบากของนักเรียนนักศึกษาที่อยากใช้ฝีไม้ลายมือทางดนตรีและการฟ้อนรำมาแสดงหารายได้อีกครั้ง เพื่อลดภาระของครอบครัวที่ต่างได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด-19 ไพฑูรย์ ธุรพันธ์ ThaiPBS รายงาน